ผักเหลียงใบใหญ่ครับ นี่ครับ ราชินีผักพื้นถิ่นของภาคใต้ครับ พี่ณภัทรจังหวัดระนอง เพื่อนร่วมรุ่นธุรกิจปันกัน นำมาให้ผม ขนย้ายมาให้ด้วยถึงจังหวัดเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจาน เพื่อหวังว่าให้ผมมีรายได้ เพิ่ม มีเงินจับจ่ายใช้สอยรายวัน นี่แหละครับ พรรคพวกกัน เราคิดออกเพื่อนคิดได้ ร่วมไม้ร่วมมือกัน ทีนี้แหละครับ รายได้รายวันของผมก็จะเกิดจากผักเหลียง ราชินีพืชพื้นถิ่น ก่อนพี่ณภัทรจะกลับก็ยังบอกอีกว่า เราต้องปลูกตามตรรกะปัญญาพื้นถิ่นของคนใต้ แล้วสอดรับให้ได้กับพื้นที่พื้นดินที่เพชรบุรีตามศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ปลูกยังไงให้ยอดงาม ปลูกยังไงให้สามารถขยายพันธุ์ได้ไว ก่อเกิดแน่นอนครับ รายได้รายวันที่พี่ณภัทรจัดมาให้ ผักเหลียงใบใหญ่ ราชินีพืชผักพื้นถิ่นของภาคใต้ครับ